ก็กล่าวสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมครับผม เข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผม เอฟ ซี พวงนาค เจริญทรัพย์ครับผม ค่ายไหนครับผม เอฟ ซี พวงนาคเจริญทรัพย์ ไปดูกันครับผม เอฟ ซี มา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  เอฟ ซี ผมก็ เพิ่งมาเขตแถวเนี้ยครับผม เอฟ ซี ค่ายไหนครับเพิ่งเคยเจอครับผม เอฟ ซี ไปครับผม เลดเลดเงาเลดเงาครับผม เอฟ ซี โอ้ น่าจะตัวใหม่ล่าสุดมั้งครับผมเนี่ย พวงนาคศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า พวงนาคเจริญทรัพย์ครับผม ใครเคยคุ้นค่ายนี้บ้างครับผม เอฟ ซี ไปกันครับผม ว้า ลุยทุ่งไปเลยครับผม ผม ตอนแรกผมนึกว่าวรพจน์การช่างครับผม เอฟ ซี ผมมองข้างๆนะคล้ายๆกันครับผมท่านผู้ชม ก็รูปร่างเอกลักษณ์ก็หูตัวนี้เจ้า สองพันยี่สิบสี่ เลยครับผม เอฟ ซี ไปจัดให้สุดจัดให้เต็มครับผมวันนี้ คนนานวดจัดให้แล้วครับผม เอฟ ซี จัดมาจัดมา ลั่นทุ่งลั่นทุ่งไปเลย ไปกับเจ้าพวงนาค เจริญทรัพย์ครับผม เอฟ ซี สวยสวยสวยครับผมเลด เงาเงาเงาไปเลย ตัวล่าสุดล่าสุดของค่ายนี้เลยครับผม เอฟ ซี ตัวใหม่ล่าสุดสวยๆเนียนๆไปเลย เกี่ยวอยู่เนี่ยแหละครับ ติดถนนไปวัดไซใหญ่ครับผม เอฟ ซี มันทะลุกันได้ครับวิ่งไปวัดมาส่งวัดยอดไปได้หมดเลยครับผมท่านผู้ชม ก็วันนี้มาเขตนี้บ้างครับผม เอฟ ซี จัดจัดจัดเลยจัดให้สุดจัดให้เต็มเลยครับผม มามามาว้า อ๋อจริงๆด้วยครับ เอฟ ซี ทรงวรพจน์เลยครับ แต่ไม่รู้ว่าวรพจน์ ขึ้นตู้หรืออันนี้ให้หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับผม เอฟ ซี ก็ผิดพลาดก็ขอโทษนะครับผม ไป จัดจัดมาจัดมาจัดให้ดูไปเลย เอาไว้สุดเลยวันนี้ วันนี้ทางแถววัดมาส่งเกี่ยวกันเยอะครับผม เอฟ ซี รถข้าววิ่งว่อนเลยวันนี้ แต่วันนี้มาก็ได้จัดตัวนี้ไปก่อน ลั่นทุ่งลั่นทุ่งไปเลย แต่พวกตู้พวกอะไรก็น่าจะเป็นของวรพจน์แหละครับผม ข้าวยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ครับผมท่านผู้ชม ยังเขียวๆอยู่ น้ำยังไม่แห้งครับผม เอฟ ซี ยังแฉะอยู่เลยครับเนี่ย ก็เกี่ยวเนี่ยแหละครับข้างบ้านคนนี่แหละครับ มีนาอยู่ประมาณ ถึงบ่ประมาณสองไร่กว่าครับผม เอฟ ซี สองไร่สามไร่นะ ตรงนี้ติดลมหน่อยครับ นี่ขี้ตมเยอะหน่อย เดินไปยวบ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 เลย ขยันแล้วรวย พวงนาคเจริญทรัพย์ขยันแล้วรวยครับผม เอฟ ซี ถ้าขี้เกียจก็อดกินครับผม เอฟ ซี เอ๊ะจัดให้สุดเลยลูกพี่ วันนี้วันนี้ นิ่มนิ่มนิ่มไปเลย โอ้ยยกล้อไปเลยเนี่ยลูกพี่ นี่คนหน้าหนวดจะลุยด้วยเลยเฮ้ยเดินลงที่ตมด้วยโอ้ มาแล้ว ยัดให้มันสุดๆไปเลย เดินยากเลยครับ เอฟ ซี มันมีแต่น้ำ <laughs> ติดขี้ต้ม วันหวานกลางวานไปเลยครับผม มาแล้วครับ เอาให้เต็มอุ้มเลยมั้งเนี่ยครับผมเอาล้นๆไปเลยลูกพี่ ขออยู่ตรงนี้ครับ เอฟ ซี เดินเดินไปไม่ได้ครับติด ฝั่งนู้นขี้ตมมันเยอะครับผม เอฟ ซี อยู่โคกๆหน่อยครับผม ก็ไม่ว่ากันนะครับผม เอฟ ซี ขอบคุณมากมายที่ เอฟ ซี ที่มารับชมช่องคนหน้าหนวดนะครับผม ก็ติดตามด้วยนะครับผมฝากไว้ครับผม มาเลยครับ ก็อีกเที่ยวหนึ่งก็เสร็จแล้วครับนาแปลงเนี่ยครับก็ประมาณสัก สามไร่สี่ไร่แหละครับผม เอฟ ซี ประมาณเนี้ยครับผม คร่าวๆครับผม จัดจัดเลยจัดให้สุดเลยลูกพี่ นิดนึงอีกนิดนึงลูกพี่ อ่ะ อ่าเรียบร้อยครับผมแปลงเนี้ยครับผม เอฟ ซี เต็มอุ้มพอดีเลยครับผม เทข้าวเทข้าวครับผม ได้อยู่มั้งสองอุ้มครับผม น้ำหนักได้อยู่ ได้พอได้ครับผมท่านผู้ชม ไป เอฟ ซี ง่ายๆก็จะเป็นตรงวรพจน์นั่นแหละครับผม เอฟ ซี ก็อาจจะต่อที่อู่วรพจน์นั่นแหละครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ก็อาจจะมา สั่งตัดได้ครับผมไม่ว่ากันครับผม เอฟ ซี สวยเหมือนเดิมครับผมวรพจน์ของแท้ ครับผม การันตีด้วยผลงานครับผมขยัน แล้วรวยการันตีด้วยผลงานครับผม คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เอฟ ซี คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งนะครับผม ทำคลิปผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ลั่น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 